ได้บ่เนาะบัดตานี้ ได้บ่คะ ได้บ่เนาะเดี๋ยวนะ บ่ได้คุยกันนาน บ่ได้คุยกันนานมาทักทายกันจักน้อยหนึ่ง ใส่เนาะบัดตานี้เดี๋ยวนะ อันนี้แนวนอนเนาะ แนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้เพิ่นว่า เอาแนวนอนนี่ล่ะเพื่อเอาไปลง ทาง เพื่อเอาไปลงอีกทางหนึ่งเนาะ โอ้ อันนี้แนวนอนเนาะ เปิดเสียงปิดเสียง สวัสดีค่ะทักทายกันจักนิดนึงค่ะ เสียงก็ยังบ่ทันเต็มที่ปานใดค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไหวงามๆยามแลงค่ะ ได้หยังกินข้าวแลงเนาะจ้า บ่ได้ไล่ดน แล้วก็เบิ่งสองสามมื้อนั้นบ่สำบาย วันที่ห้าวันที่หก บ่สำบายวันที่เจ็ด วันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่เก้ามื้อนี้วันที่เก้าเนาะ มื้ออื่นสิบมื้อฮื้อสิบเอ็ดสิบเอ็ดน่าจะได้ไปหาอีหลาอุ๋งอิ๋งอยู่เขื่องในอุบลราชธานี อยู่แถวบ้านเอียงก็อยู่แถวบ้านบรรบุตรเนาะ โอ้ยกินฮอดยายปาง ยายปางกับพ่อใหญ่ลีเด้นะคะ สิได้ไปตะเวนบ่บุล่ะ วันที่สิบเอ็ดคือวันหยัง มื้อนี้วันสิบวันศุกร์ สิบเอ็ดวันอาทิตย์เนาะโอ้อาจจะได้ไปตะเวนอยู่ สวัสดีค่ะทักทายกัน มีหยังก็พิมพ์มาฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นแรงใจนะคะ แรงๆมาหรือเป็นซิมือมือเขาก็เก้าอีกแล้วพี่น้อง อาการเป็นหวัด เป็นหวัด มีไข้อยู่มือวันที่ห้า วันที่หกตัวรุ่มๆปัตตานีหลังจากนั้นก็เป็นเสียงมืบๆนี่ล่ะปกติก็ ก็ก็แหบๆก็เป็นเสียง แหบๆอยู่แล้วนะคะ ก็เมือบกว่าเก่าว่าซั่นเนาะ <laughs> กินข้าวแลงกับหยังคะทักทายกันเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ ทักทายกันมาแล้วบ่นี่อุ้ยมาหลายคนละตัวนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะดันเพจซอยแน่พี่น้อง ดันเพจซอยแน่มาคุยกันเรื่อง แห่งเว้าถึงเรื่องเพจปลอมอยู่เนาะ โอ้ยเหมือนหลายพี่น้องเอ้ย ตอนที่หูข่าวที่แรกจริงๆกับมีคนโทรมาหาสาวน้ำเย็นอยู่เรื่อยๆนะคะโทรเข้าเบอร์โทรศัพท์สาวน้ำเย็นนี่แหละแต่ว่า โทรมาสาวน้ำยืนก็คิดแต่ว่าข้าเจ้านะเอาเบอร์มาจากช่องของเราเป็นหลัก เอาเบอร์มาจากเพจดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอน แต่ว่าก็แปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะเป็นหยังผู้โทรมาส่วนหลายมีแต่ถามว่าอุ๋งอิ๋งบ่บ่จ้าจังซี่นะ ใช่อุ๋งอิ๋งไหมครับจังซี่เออ เฮาก็จะตอบไปว่าบ่แม่นจ้าไม่ใช่ค่ะ ดีเจสาวน้ำยืนค่ะเขาก็บอกเอ้าไม่ใช่เพจอุ๋งอิ๋งเหรอไอ้เฮาก็เลยว่า ไม่ค่ะเพจดีเจสาวน้ำยืนไอ้เฮาก็ให้เบอร์โทรไว้ปกช่องเนาะเฮาก็คิดว่าเขาเจ้าโทรมาแล้วโทรมาตามตามที่เฮาให้เบอร์โทรไว้ตรงตรงปกช่อง บ่คิดว่า มีอีกเพจหนึ่ง อ่าเขาเอาเบอร์โทรเฮาไปใส่แต่ว่าล่าสุดเด้อมื้อนี้สาวน้ำยืนก็เขาไปจอบอยู่พี่น้อง ว่าหลังจากเฮาซอยกันกด กดรายงานกดหยังจังซี่ต้องขอบคุณหลายๆนะคะผู้ที่ไปกดยกเลิกติดตามแล้วก็กด กด report กดรายงานไปจังซี่เนาะหรือว่าอาจจะเป็นด้วยที่เขาเห็นเฮาเคลื่อนไหว เรื่องราวที่ว่า อ่า ที่ว่าเฮาเห็นว่าเอาเบอร์เฮาไปแอบอ้างบ่เขาลบเปลี่ยนเบอร์แม่พี่น้องล่าสุดสาวน้ำยืนเฮ็ดคลิปเนี่ยเนาะสาวน้ำยืนไปจอบอยู่คือกัน อ่าแต่พยายามบ่คลิกเข้าไปในในในคลิปที่เขาแชร์มาเพราะว่าบ่ให้เขาได้ยอดวิวบ่ให้เขาได้เงินน่ะนะคะก็คือไปดูแค่แค่เพจ ไปดูแค่ช่องเฉยๆว่าว่ามีหยังเปลี่ยนแปลง ก็เห็นเขายังโพสต์อยู่แล้วก็เขาเปลี่ยนเบอร์โทรแม่พี่น้อง เขาเปลี่ยนเอาเบอร์สาวน้ำยืนออกแล้วค่ะ ถ้าพี่น้องก็ไปตอนนี้ก็ยังสิเห็นอยู่มั้งเดี๋ยวนะเดี๋ยวสาวน้ำยืนขอเบิ่งกันนะ ถ้าเราเอาเฟซเอาเพจนะคะถ้าเราเอาเพจเข้าไปดูแล้วพิมพ์คำว่าอุ๋งอิ๋งน่ะ อุ๋งอิ๋ง อ่ารัตนาพรไม่ไม่ไม่ต้องพิมพ์รัตนาพรนะคะ พิมพ์แค่อุ๋งอิ๋งซื่อๆเดี๋ยวนะจะเห็นบ่ ถ้าเราเอาเพจเข้าไปดูล่าสุดนะคะ อ่าเดี๋ยวนะ ถ้าเขาเอาเพจเขาไปเบิ่งเอาคือพอเห็นเดี๋ยวเด้อ มันก็หนีไปแล้วบ่พี่น้อง เดี๋ยวนะเดี๋ยวอ๋อนี่ไงเห็นอยู่ เนี่ยถ้าเฮาเอาเดี๋ยวนะ ถ้าเฮาเอาเพจเขาไปเบิ่งมันจะโชว์ขึ้นสองซื้อทันที ซื้อบนจะเป็น เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของอุ๋งอิ๋งซึ่งมีผู้ติดตาม สองแสนสอง หมื่น แต่ซื้อล่างเนี่ยมันจะมีใต้ใต้ชื่อเนี่ยใต้ชื่ออุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงมันจะเขียนว่า นักดนตรีวงดนตรีนี่นะคะไอตัวนี้เป็นเพจพี่น้องเป็นเพจ ซึ่ง สาวน้ำยืนเชื่อว่ามันเป็นเพจปลอมมันบ่แม่นบ่น่าจะมาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะว่า นอกจาก โพสต์ ทุกอย่างเหมือนอุ๋งอิ๋งแล้วยังไปเอาคลิปหวยคลิปการบอกเลขบอกหยังมาแชร์ซึ่งสาวน้ำยืนเชื่อว่าคลิปเหล่านั้นกับบ่น่าจะเป็นคลิปของเจ้าของเพจเองแอดมินเพจนะน่าจะเป็นการไปไปเอาของคนอื่นไปดูดของคนอื่นมาลง อ่าซึ่งตอนนี้เนี่ยไอตัวเพจเนี่ยผู้ติดตามยังหาหมื่นสามอยู่คือเก่ากดยกเลิกติดตามเนี่ยพี่น้องอย่าไปสนับสนุน แล้วก็ ยังยังพดยังยังเคลื่อนไหว เดี๋ยวนะ เบอร์โทรล่าสุดที่เขาเปลี่ยนจากเบอร์สาวน้ำยืนมาเป็นเบอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะพี่น้องเป็นเบอร์สอนุชนะคะ หรือว่าเบอร์ของบอสโจนี่แหละ ที่ว่าศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้าน่ะนะคะ ตอนนี้เขาก็แล้วก็เนี่ย เขาก็จะโพสต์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 อุ๋งอิงส่งงานเนี่ยแต่ว่าเมื่อประมาณสี่ชั่วโมงแต่ถ้าเพจจริงเดี๋ยวนะไม่ใช่เพจไหมล่ะถ้า Facebook ส่วนตัวของอุ๋งอิงจริงๆที่ส่งงาน Facebook ส่วนตัวจริงๆของอุ๋งอิง อุ๋งอิงที่ส่งงาน อีหล่าส่งงานของ ของจังหารร้อยเอ็ดมือคืนนั่น อีหล่าอุ๋งอิงส่งงานตั้งแต่สิบสามชั่วโมงที่ผ่านมาพี่น้องอันนี้ Facebook ส่วนตัวของจริง ของจริงนี่ส่งงานตั้งแต่สิบสามชั่วโมงที่ผ่านมาแต่ว่า Facebook อ่าเป็นเพจปลอมไหมล่ะเนาะเพจปลอมที่มีผู้ติดตามหาหมื่นสามน่ะเขาเพิ่งส่งงานเขาก็คัดลอกเอาข้อความมาทั้งหมดเอารูปมาทั้งหมดแต่ว่าเขาเพิ่งมาส่งงานเมื่อสี่ชั่วโมงนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้น ของปลอมนะคะสาวน้ำยืนเสือว่าบนาจะเป็น เพราะว่าบอสโจก็บอกอยู่ว่าถ้าเพจอุ๋งอิงก็คือเพจจริงเพจเดียวแม่นวะคะเพจที่พี่หมอนอิงดูแลนะคะถ้าเป็นเพจของอุ๋งอิงจริงๆนะคะที่มาจากที่มาจากไอ อ่าต้นสังกัดนะคะก็จะเป็นที่พี่หมอนอิงดูแลก็จะเป็นเพจอุ๋งอิงที่อุ๋งอิงเพจจริงเพจเดียวน่ะนะคะพี่น้อง นอกนั้นก็จะเป็น Facebook ส่วนตัวไอ้ที่เหลือก็คือของปลอมทั้งหมด และของปลอมเนี่ย คนเขาไปติดตามหลายแห่งเพราะว่าคนคิดว่าเป็นของจริงพี่น้อง หาหมื่นสามบ่ธรรมดานะ แล้วล่าสุด เขายังเอาเบอร์โทรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจน่ะ ไปไปติดไว้นำซึ่งเปลี่ยนออกจากเบอร์โทรสาวน้ำยืนหลังจากที่สาวน้ำยืนหูหูเรื่องว่ามีเบอร์โทรสาวน้ำยืนไปอยู่เพจนั้นแล้วก็เขาเอาไปคุยกันอยู่ในบ้านฮักอีหยังจังซี่ก็ขอบคุณผู้เพิ่นโทรมาหาแล้วเพิ่นก็บอกว่าสาวน้ำยืนไปเบิ่งเนี่ยเบอร์สาวน้ำยืนแม่นบ่เพิ่นว่าเพราะว่าผมเห็นอยู่ปกช่องสาวน้ำยืนน่ะเบอร์นี้ก็เลยว่าอุ้ยแม่น แม่นผู้ใดเนาะเล่นอุ้ยที่แรกเหมือนแห้งพี่น้อง เลยว่าผู้ใดเนาะเล่นมารอบกัดอีกแล้วก็เลย <laughs> มาที่ไปเบิ่งแล้วอู้เพจผู้ติดตามตั้ง ห้าหมื่นสาม บ่ธรรมดานะพี่น้องถือว่ามีคนเขาไปเบิ่งหลายแสดงว่าเขาได้เงินไปหลายเติบเลยได้นี่พี่น้องสนับสนุนโจรบ่เนาะพี่น้องกดยกเลิกนะคะเด้อ กดยกเลิกติดตามกดยกเลิกติดตามนะคะ แล้วก็รายงานไปเลย รายงาน Facebook ไปเลยว่าเป็นเพจปลอมเป็นเพจแอบอ้างคนดังศิลปินเอียงก็ว่าไป สวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ ผู้ใดในป้าเบิ้มเหรอคะสวัสดีค่ะโอ้โทรศัพท์เครื่องนี้คือมาตัวหน่อยแต่รู้ว่าสายตาเขาบ่ดี <laughs> สวัสดีค่ะได้ยังกินแรงเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสมชายสวัสดีค่ะสาวน้ำยืนวิ่งกินข้าวแรงเวิงประมาณจักสี่โมงแรงนี่ล่ะเออ เพราะว่ากินข้าวเช้าก็เกือบเที่ยงละ <laughs> แต่แต่ก็อ้วนอ้วนเด้อพี่น้องอ้วนขึ้นหลายอ้วนขึ้นเรื่อยๆอีกแล้วมีห่วงยางนำ บ่ได้ไปออกกำลังกายคือว่านั่นล่ะเนาะ อ่าเป็น อำตามอยู่ แล้วมันบ่ได้ออกไปถ่ายคลิปคือคือตะกี้เนาะส่วนหลายก็จะอยู่ในบ้าน ส่วนหลายอยู่ในบ้านก็เลยแบบ ก็จะ <laughs> มีแต่กินกับนั่งคือว่าเนาะ คุณสมชายสวัสดีค่ะคุณหนุ่มวาปีปทุมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่สาวน้ำยืนเพิ่นว่าสวัสดีค่ะ อ่านอสอจันสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า คุณพรชนันนะคะสวัสดีจ้า ขอบคุณคุณยายโคราชน้ำนะคะ เอฟ ซี อีลาอุงอิงเพิ่นโอนเงินไปบัญชีแม่หน่อยเบิ่งหันนี่ห้าร้อยนะคะขอบคุณในหลายพอดีเพิ่นมาขอบัญชีกับสาวน้ำยืนสาวน้ำยืนก็เลยให้ไล่ให้ไล่แม่หน่อยไปให้บัญชีแม่หน่อยไปแต่ว่าเพิ่นทักไล่ ทักไล่แม่หน่อยบ่ทันตอบ เพิ่นก็ส่งสลิปมาให้เบิ่งเพิ่นบอกว่ารบกวนส่งต่อให้นำก็เลยไล่ไปบอกแม่หน่อยแล้วกะเดี๋ยวแม่หน่อยเพิ่นสะดวกเพิ่นก็จะมาอ่านอยู่เด้อค่ะคุณยายกะขอบคุณแทนอีหลาอุงอิงหลายๆเนาะทำเป็นเบิงไหลอยู่เพราะว่าคุณยายบอกว่าได้เบอร์สาวน้ำยืนมาจากตอนที่สาวน้ำยืนในไลฟ์เพิ่นว่านะคะจริงๆเบอร์สาวน้ำยืนก็คือ add ไลน์ได้เลยนะคะเป็นเบอร์อยู่ปกช่องศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า ห้า ห้า เก้า สอง สี่เป็นเบอร์ไลน์เป็นเบอร์พร้อมเพย์ตัวพี่น้อง เบอร์เดียวกันแล้วก็เป็นเบอร์ที่เขาแอบอ้างเอาไปใส่ในเพจปลอมของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เบิ่งบ่จักมื้อนี่จริงๆเขาน่าจะใส่มานานแล้วนะแต่เฮาบ่ฮู้เนาะ ก็เพิ่งมาเห็นมีคนมาบอกมีคนโทรมาบอกแล้วสาวน้ำยืนก็ตามไปเบิ่งในบ้านฮัก บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านอัน บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเห็นก็จะคุยกันเรื่องนี้บุ้ยอันผู้เพิ่นไปคอมเมนต์กะ กะจริงๆก็เจ้าก็บ่ผิดดอก เพราะว่าเขาเจ้าก็บ่ฮู้เนาะว่าว่าว่าเจ้าของเพจนั้นแอบอ้างเอาเบอร์เฮาไปใส่เพิ่นก็บอกว่ากล้ามากเลยให้เบอร์ไว้ด้วยว่าซั่น ก็กล้าตัวเพราะว่าเบอร์ที่เขาให้ไว้มันบ่แม่นเบอร์เขาเนาะมันเบอร์สาวน้ำยืนนี่แม่นบ่ถ้าโทรก็โทรติดสาวน้ำยืนน่ะนะคะแต่ว่าล่าสุดนี่สาวน้ำยืนบ่ฮู้ว่าเขาเปลี่ยนตอนไหนแต่มื้อนี้สาวน้ำยืนเปิดเข้าไปเนี่ยนะคะเขาเปลี่ยนเป็นเบอร์ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะน่าจะเป็นเบอร์ซ้อนุชพี่น้องที่ลงท้ายด้วยเก้าหนึ่งห้านะคะพี่น้องเขาไปเบิ่งยังเห็นอยู่ นะคะแล้วสาวน้ำยืนก็เปิดไปคือมันเป็นเบอร์คุณเฮาก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเบอร์ มันเบอร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ก็เลยไปไปเบิ่งที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ แมวห้อง อ่าปรากฏว่าเบอร์เดียวกันเป๊ะเลยค่ะพี่น้อง เขาเคลื่อนไหวเขาเขาเขาเปลี่ยนเป็นเบอร์โทรสาวน้อยเพชรบ้านแพง อันน้องสมศักดิ์สวัสดีค่ะอันน้องสมศักดิ์เอ่ยแวบๆอยู่ เป็นสมศักดิ์ไปกดติดตามเพจปลอมอยู่บ่ บ่แม่นแม่นบ่หรือแม่นอยู่เอ่ยคือจังเห็นแวบๆถามเป็น อันมีสมศักดิ์อยู่หั่นอัน ไปไปจอบไปจอบซองสถานการณ์บ่หรือจังใดแต่ว่าถ้าไปเบิ่งคลิปเอเขานั่นกดยกเลิกแล้วก็กดรายงานไปเด้อเออเขาแอบอ้างเขาแอบอ้างแต่ว่ามื้อนี้เห็นเขาเปลี่ยนเบอร์และล่ะ บ่แม่นเบอร์เอื้อยแล้วตอนนี้อ่าสำบายดีเนาะสำบายดีสมศักดิ์เพชรอุบลตอนเอื้อยตามไปถ่ายอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็บ่ได้เห็นกันเนาะอ๋อบ่แม่นบ่เอื้อยจำผิดถ้าว่าซั่นขอโทษหลายๆ หลายคนนะคะเขาไปเบิ่งให้เขาแล้วกดหัวใจให้คือ สาวน้ำยืนก็คิดว่าเพิ่นน่าสิบ่ฮู้นะเนาะก็คือคือคือเฮานี่ล่ะ ก็ได้เข้าไปอ่ะกดรายงานไปทุกมื้อเลยเด้อน้องเอ้ยกดไปกดไปซอยกันเฮ็ดจังใดเขาสิได้ปิดหนี ตอนนี้เขาใส่เบอร์โทรสาวน้อยเลยนะ ล่าสุดเท่าที่เอื้อยไปไปเห็นแล้วเอื้อยก็เฮ็ดคลิปอยู่ กะซอยๆกันพี่น้องผู้ใดไปกดติดตามไว้ค่ะกดรายงานไปแล้วก็กดยกเลิกติดตามนะคะถ้าผู้ใดเช็คเป็นพี่น้องมันจะมี ไอ ดี ไอ ดี เพจอยู่ค่ะสาวน้ำยืนเฮ็ดบ่เป็นลองลองตามเบิ่งก็ได้ ว่าเพจนี้มันมาจาก อ่า คือการสร้างเพจเนี่ยมันจะมาจาก Facebook ส่วนตัวก่อนแม่นบ่พี่น้องหรือจังใดสาวน้ำยืนนี่ต้องยอมรับว่าสาวน้ำยืนเปิดเพจเนี่ยมาแบบงมๆเศร้าๆเด้สาวน้ำยืนบ่เก่งสาวน้ำยืนใส่วิธีเปิด YouTube แล้วเฮ็ดตามตอนนี้ผู้ใดมาถามนี่ยังบ่ฮู้อยู่ได้ว่าสร้างเพจจังจังใดแต่สาวน้ำยืนก็สร้างอยู่ สองสาม เพจอยู่นะแต่ไม่ได้เคลื่อนไหวมีเคลื่อนไหวอยู่เพจเนี้ยมีเพจเนี้ยนะคะก็จะมีเพจพริกแกงท่านขุนอย่างสิเนาะคือคือตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าเฮาอยากซอยลูกค้าเฮาอ่าเพิ่นเป็นผู้สนับสนุนน่ะสาวน้ำยืนอยากจะขายซอยอย่างสิก็อยากจะเปิดเพจขายแต่ว่าพอเปิดเพจขึ้นมาอุ้ยผู้ติดตามสองคนว่าซั่น <laughs> มันว่าสิเป็นตะเลยขายเนาะก็เลยมุ่งมั่นเอาอันเดียวเออเอาอันเดียวอ่ะก็ปั้นเพจเดียวเลยทีนี้นะนะเพจอื่นๆก็เลยหยุดไว้ก็เลยบ่เคลื่อนไหวนะคะพี่น้องแม่นบ่กลับไปเฮ็ดเป็นเพจของกระจายข่าวลูกทุ่งหมอลำแต่ว่าก็บ่เคลื่อนไหวเพราะว่ามันดูแลบ่ไหวดอกพี่น้องสาวน้ำยืนก็เลยเป็นคนบ่เก่งนำก็เลยดูแลอยู่อย่างเดียวอยู่เพจเดียวแต่ผู้ใดที่เก่งคอมพิวเตอร์เด้อค่ะเด้อพี่น้องสามารถเอเพิ่นว่าไปเบิ่ง ไอ ดี ไอ ดี ไอ ดี เพจน่ะเราก็เอาไปเช็คเอาไปหยังเพิ่นว่าน่ะสามารถรู้ได้เลยว่าผู้ใดเป็นเจ้าของเพจนั่นอ่าตัวจริงน่ะหรือว่าอาจจะรู้เบอร์โทรเขาอาจจะรู้อ่า Facebook ส่วนตัวของเขาน่ะนะคือมีคนเว้าสู่ฟังแต่ว่าสาวน้ำยืนเฮ็ดบ่เป็นดอกวิธีที่ว่าเฮาจะไปค้นหาจังใดผู้ใดเฮ็ดเป็นลองลองเบิ่งเด้อพี่น้องลองเบิ่งว่าจริงๆแล้วเพจนั่นถูกสร้างมาจากมาจากผู้ใดอ่าหรือว่ามาจาก Facebook ใดอ่ามีเพจที่อยู่ในเครือนำกันน่ะจักเพจอีหยังจังซี่น่ะนะพี่น้องเพราะว่ามีหลายคนน่ะไปคอมเมนต์อันนี้สาวน้ำยืนถือว่าเดามั่วซั่วเนาะอยู่ในอยู่ใน YouTube น่ะเพิ่นว่าผมว่าเป็นคนในทำเพิ่นว่าเฮาบ่สามารถฮู้ได้จนกว่าจะพิสูจน์ได้นะคะเพราะฉะนั้นอากะการจะพิมพ์พาดพิงถึงผู้ใดกะระมัดระวังเด้อค่ะพี่น้องเด้อระมัดระวังเอานะคะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้อีหลีหรือว่าผู้ใดเช็คได้ก็ลองไปเช็คเบิ่งอ่าโอเคนะอ่าเดี๋ยวรายงานครับรายงานไปซุมื้อซุมื้อโลดเด้อสมศักดิ์เอ่ยซอยกันเออขอบขอบคุณค่ะสบายดีครับชลบุรีฝนตกเบิดมือว่าสันว้ายว่าคือเว้าเป็นไตเย็นดีแท้ทั้งนี้ฮ้อนเบิดมือน้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนจ้ะได้ยังกินแลงกันพี่น้องคุณขวัญเรือนสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะบ่ได้ไปกดเด้อ ว่าเป็นเจ้าไปซอยก็เบิ่งอยู่ <laughs> จำผิดที่กันสนอขอโทษได้หลายผู้ใดไปซอยเขาเบิ่งนั่นยกเลิกยกเลิกติดตาม โอ้ยจะเป็นเนาะ อันออนซ่อนอีหลาแม่พี่น้องเมื่อหันเฮ็ดคลิปไปออนซ่อนอีหลาอุ๋งอิงนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนสมศักดิ์เอ้ยเนาะแม่นอีหลาอุ๋งอิงลูกสาวเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญอีหยัง มาคือเป็นผู้มีบุญบารมีแท้ มีบุญมีวาสนาหลายพี่น้องค่ะ คือ ตื่นขึ้นบ่ว่าสินอนสินั่งสิยืนสิย่างไปทางใดมีแต่ผู้โอนเงินให้มีแต่ผู้เอาเงินมาใส่มือให้พี่น้อง อันจนตอนนี้สิมีแต่สิบอกว่าสิได้คือไว้แล้วเด้ <laughs> หลายโพดแล้วพี่น้องเอ้ย โนสะออนน้ำลูกสาวอีหลีสะออนน้ำอีหลาอุ๋งอิง คนมีบุญบารมีดังห้องเพลงอยู่บ้านรับเป็นแสนนะคะมื้อนี้ จวดจาดฟาดบึ้มเรื่อยว่าซั่นเนาะ นั่งห้องเพลงเล่นๆให้พ่อพ่อแม่แม่ฟัง พ่อฮักสุรินทร์เนาะ โอนมาลัยให้หนึ่งแสนป๊าดพี่น้องเอ้ย สะอ่อนน้ำผู้ให้ ดี สะดุด ถ้าบ่ไลฟ์สดก็คือจังบ่สะดุด <laughs> ไลฟ์สดแล้วสะดุดแล้วเด้เพิ่น อ่าอีหลาฮอดงานยังคะมื้อนี้ อ่าผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดอยู่ทางพ่อเอกแน่ พ่อเอกขึ้นไลฟ์สดแล้วบ่จ้า น่าจะยังบ่ทันฮอดเพราะว่าถ้าใกล้บ้านนี่ก็น่าจะประมาณสักทุ่มครึ่ง เนาะทุ่มครึ่งหรือสองทุ่ม อีหลาจึงจะไปฮอดอืม เช็คซาวด์ก็สองทุ่มกว่าสองทุ่มครึ่ง ประมาณนี้ ได้ยังกินแลงแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ ซอยเบิงคลิปติดตามเป็นกำลังใจดีใจหลายพี่น้องเนี่ยเห็นบ่พึ่งพึ่งเห็นนั่นไล่ได้ มีโบนัสนำเพิ่นว่า อันมีผู้หนึ่งเพิ่นมาคอมเมนต์บอกเพิ่นว่ามันเกิดจาก อ่าคนกดไลค์ รูปว่าซั่นห่วยแม่นบ่พี่น้อง สาวน้ำยืนเห็นแวบๆอยู่ว่าต่อไปนี้นั่นโพสต์รูปโพสต์หยังถ้ามีคนมากดไลค์อิหยังจังซี่ ก็สิได้เงินนำแม่นบ่พี่น้องห่วยสิได้โพสต์ดูๆแล้วเด้ปัตตานีปกติสาวน้ำยืนสิบ่โพสต์รูปภาพนิ่งปานใดนะ สาวน้ำยืนจะเน้นเป็นคลิป บัดตานี้ต้องเปลี่ยนแล้วเนาะเพราะว่าเดือนที่แล้วได้ห้าสิบหกเหรียญแม่พี่น้อง ได้โบนัสนะจักมาจากไสกับปูหัว แต่ดีใจแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณในหลายพี่น้องมันต้องมาจากพี่น้องนี่ละเออผู้ที่เพิ่นมากดหยังสักอย่างนี่ละเนาะแต่เขาเป็นรายได้อ่า รายได้โบนัสเออซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางของของเพจแม่นบ่พี่น้องป๊าดเนาะสะออน ผู้เป็นดารา อ่าหมอร้องหมอลำศิลปินมีผู้ติดตามหลายๆเป็นหลายๆล้านนี่เนาะคือสิม่วนคักแม่พี่น้อง นี่บ่เพิ่นว่าเงินแล่นหาเงินพี่น้องเอ้ย ผู้ใดรวยอยู่แล้วเฮงรวยตืมเด้เป็นแบบนั้นตัวความสุขวิ่งหาความสุขความความสำบายใจแลนหาความสำบายใจเงินวิ่งหาเงินเหมือนกันเพิ่นว่านะคะ <laughs> น้องสมศักดิ์เจ้าอย่าว่าเด้อผมก็แล่นหาเงินอยู่คือกันกับซุมื้อนี้ เดี๋ยวน้องสมศักดิ์แล้วสิมาแบบนั้น <laughs> ผมก็แล่นหาเงินอยู่กับเอื้อย <laughs> เอาพี่น้องค่ะน่าจะมาจากน่าจะมาจากภาพนิ่งที่โพสต์บอกหรือจังใดซ้ำเรื่องกับบ่ทันฮู้ที่ไปที่มานะของโบนัสเห็นแต่ว่ามีมีกระเป๋ามีกระเป๋าเป็นโบนัสขึ้นมา ซึ่งเพิ่งเป็นเรือนแรกมั้งที่สาวน้ำยืนได้ สาวน้ำยืนบ่เคยเห็นบ่ได้เช็คจักเทื่อคือ เฮาบ่ฮู้เห็นแต่ยอดโตรวมมันเนาะปกตินั่นว่าอ้อเพจมีรายได้เราได้แค่นี้เดือนนี้เฮาก็ฮู้แค่นั้นบ่ได้ไปเห็นว่ารายละเอียดมาจากอ่ามาจาก คลิปสั้นคลิปยาวอีหยังจังซี่นะพี่น้อง บ่บ่บ่ฮู้เรื่องรายละเอียดปานใด ถึงจะมีเพจถึงจะเป็นเจ้าของเพจใหญ่แต่ว่ารายละเอียดสาวน้ำยืนบ่เก่งอีหลีนะเพราะว่าสาวน้ำยืนเปิดเปิด YouTube เน็ตหลุดอีกแล้วแท้ เน็ตเน็ตสะดุดบ่อยมาก คือสาวน้ำยืนเปิด YouTube ในการสร้างเพจตอนนั้นนะคือทำตามที่เขาบอกคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆสาวน้ำยืนก็เลยจะบ่ฮู้ว่าอ๋อคลิปประเภทนี้แบบนี้อันนั้นจังซี่มันจะมีรายได้อีหยังจังซี่สาวน้ำยืนจะบ่ค่อยฮู้ อาศัยเฮ็ด อย่างต่อเนื่องเฮ็ดสม่ำเสมอเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดบ่ได้เบิ่งฟ้าเบิ่งฝน เฮ็ดบ่ได้สนใจไผคือว่าเนาะ เราเพจมันก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆด้วยบุญบารมีของอีหลาอุ๋งอิ๋งที่ซอยนำก็คือ อ่า เอฟ ซี เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ต้องขอบคุณบุญบารมีของอีหลานะคะแล้วก็ขอบคุณบอสโจ ที่เพิ่นให้เฮาอ่าได้ถ่ายคลิปได้หยังจังซี่เนาะก็คือถ่ายลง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 ตอนตอนที่ตามไปถ่ายคลิปน่ะ ลางเทื่อสาวเนี่ยลงเป็นสิบสิบคลิปมื้อนึงน่ะลงสิบคลิปยี่สิบคลิปก็มีน่ะนะโดยที่บ่ฮู้เลยเราได้ได้มาจากช่องทางใดเนี่ยบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าเออเดือนนี้มีเท่านี้ได้เท่านี้ก็โอเคส่ำนี้ ว่าแต่นี่เอ้าล่าสุดอันพอดีไปกดเบิ่งมันมันเป็นอะไรนะเป็นเขาให้โหลดน่ะเนาะสาวน้ำยืนมาเบิ่งเอ้า มีโบนัสแหมพี่น้อง ต่อไปนี้สิได้คุยได้แล้วเด้ว่าเป็นคนมีโบนัสนำเขาแล้วปกติเห็นเขาเจ้าแต่แบบปีนึงก็เจ้ามีโบนัสหนึ่งครั้งกัน เฮาสิมีโบนัสซุเดือนพุ่นพี่น้องมาตานี่เออผู้ใดเฮ็ดเพจผู้ใดเฮ็ดไอ้อิหยังก็คลิป อ่าก็ถือว่าบ่ฮู้พึ่งบ่ฮู้ก็ฮู้ทีหลังก็บ่เป็นหยังเนาะค่อยเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย ค่อยเฮ็ดไปได้เท่าใดก็เท่านั้นอ่าดีต่อใจเบิดนั่นล่ะถ้าได้มาพี่น้อง คือถือเลขนั่นล่ะค่ะถือหน่อยถือหลายก็จะมันดีใจคักเลขท้ายสองตัวใบเดียวก็ดีใจว่ามันถือรางวัลที่หนึ่งพุ่นค่ะ โอ้ยเนาะ ว่ามาแล้วมื้อวานบอสโจจับปิงปองที่บอกพี่น้อง เจ็ดแปดนะ สามศูนย์สี่แม่นบอกค่ะพี่น้องถูกต้องเนาะเออ มันหมานเด้อค่ะอืม มันหมานเด้อค่ะว่าซั่น อ่ะคุยกันเล็กๆน้อยๆพี่น้องคะอ่าผู้ใดสิถามหยังผู้ใดจะคุยนำ คุณคำพานสวัสดีค่ะคุณขวัญเรือนสวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจคนบ้านๆสวัสดีค่ะคุณปองภพสวัสดีค่ะคุณสมบัติสวัสดีค่ะทักทายกันเบิดหรือยังนี่ ผู้ใดมาแล้ว อ่า เราจากกันนิดๆหน่อยๆเสียงก็ยังมือๆอยู่พี่น้อง วัดเล่นงานตั้งแต่วันที่ห้าพุ่น เมื่อนั้นไข่สูงค่ะตั้งใจว่าจะไปหาอีหลาอุงอิงในเมื่อนั้น รับปากอันพอจำลองไว้ เพิ่นฝากเงินให้อีหลา เลยได้โอนให้แม่หน่อยซ้ำเพราะว่าที่แรกว่าจะเพิ่นฝากว่าจะเฮ็ดมาไล่ไปเองเลยนะหนึ่งพันก็เลยได้โอนไปให้แม่หน่อยนะคะ เพราะว่าไปบ่ได้เป็นไข้เนาะ เดี๋ยวจะไปติดลูกสาว ไปกอดหันกสิติด กสิยากอีกได้บ่ตานี้แม่นว่า นี่ก็ภาวนาให้เศร้าให้สวงให้เศร้าให้หายเป็นปลิดทิ้งสิบเอ็ดนี้ ไปเจอกันที่เขื่องในอุบลราชธานี บันบุตรเนาะ นครบุตรเขื่องใน แฟนรายการเบิดหมู่บ้าน <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณ อ่าที่ส่งหัวใจมาด้วยค่ะเด้อ ผู้ใดสาวน้ำเย็นบ่เห็นบ่ได้ทัก บ่เครียดบ่ขมบ่จมบ่หายนะคะ เหมือนมากับฟิวขาดคือกันนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ อ่ะขอบคุณค่ะทักทายกันซ้ำนี้แล้วกันพี่น้องค่ะประมาณยี่สิบนาทีได้แล้วเนาะขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่เบิ่งแย่งเป็นแห้งใจนะคะนี่เห็นมีดาวน้ำได้สุมือนี่ แต่ว่ายังเป็นศูนย์ดาวอยู่ค่ะพี่น้อง เขาบอกว่าความคิดเห็นที่ส่งมาพร้อมกับ ดาวจะปรากฏที่นี่ว่าสันโอ้ยังเป็นศูนย์ดาวอยู่สิมีวาสนาได้รับดาวบูบูนี่พี่น้องเอ้ยจังว่ากันเนาะเนี่ยเห็น โอ้เขามีช่องทางของการ ให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเลยเนาะ ขอบคุณไม่บอกอย่าหลอกถามขอบคุณค่ะคุณทิพรัตน์ด้วยนะคะส่งหัวใจมาหากันค่ะ ขอบคุณหลายๆคุณตะเพอร์เฟกขอบคุณค่ะ สวัสดีครับดีเจสาวน้ำยืนสวัสดีค่ะ กินข้าวแลงกับหยังแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ เพื่อน้ำแน่ค่ะ ดูแลเบิ่งแยงสุขภาพพี่น้อง ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐอ่า เอาละสำนีแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะจังพอกันใหม่ในมื้อหน้านะคะ ดูแลเบิ่งแยงสุขภาพอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะผู้ใดมาบ่ได้เห็นบ่ได้เอ่ยชื่อกะเดี๋ยวสาวน้ำยืนตอบในในคอมเมนต์แล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ